แต่ละมื้อแต่ละวัน หัวจะปวด
เห็นไหมพอเป่าคาถาปุ๊บคมเลยเห็นไหม มีดคมเขาบอกคนไม่กลัวเมีย ถ้าไม่มีคมเขาบอกคนกลัวเมีย
เหรอ
เห็นไหม เสียวลูกนี้เด้
โดนใส่ตีนนะ
ไหน มุกปะมุกปะมุกมุก ทุเรียนมันหนังเหนียวไหมต้องใช้ ภูนี้จะผ่าไงวะ จะไม่โดนเนื้อ เนื้อมันติดกันเกิน ตกแบบดิ้นดิ้น แบบผ่านี่แล้วนะหยิบเลย
อืม อืม
เห็นไหมโอ้เป่าคาถาปุ๊บ อืม นี่จิ้มนะเห็นไหมออกละ นะโอ้ เอาไม่ออก ภูมันติดกันเว้ย นี่ก่อน จิ้มไม่ถึงแกนมีดมันสั้น เอาละ เอาเถอะเถอะเถอะ มีดมันสั้น เพราะว่าภูมันติดกันแล้วมันผ่ายากทุเรียนอย่างนี้ ชิมดิ อืมอร่อย ชิมดิทุเรียนหน้านี้หน้าหนาวมันจะอร่อยไหม อร่อยไหม
อืมอร่อย
อืม อร่อยเฉยอืมหน้านี้ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกัน อืม ก็ อืมใส่ละใส่ละ